สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะนำเสนอการทำสีผมนะคะ ซึ่งวันนี้จะทำสีผมโดยใช้ครีมเปลี่ยนสีผมของ การ์นิเย่นะคะ ราคาซองละห้าสิบห้าบาทนะคะ สีเดิมที่รุ่งทำไว้จะเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะ อันนี้ที่รุ่งใช้จะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสีที่จะได้นะคะ ขั้นตอนแรกรุ่งไปสระผมก่อน แล้วก็รอให้ผมแห้งค่ะ อันนี้ก็หลังจากสระผมแล้วนะคะ ก็รอให้ผมแห้ง จากนั้นก็แกะซองออกมาก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดสามซองนะคะ มีซองสีผม ซอง developer และซองใส่ถุงมือค่ะ เราแกะซองสีผมกับ developer นะคะ เทใส่ภาชนะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชโลมให้ทั่วเส้นผม ทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นจึงล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ เมื่อล้างน้ำเปล่าแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูสภาพเส้นผมค่ะ นี่คือสภาพเส้นผมนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำเปล่าแล้ว ข้อดีของครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้นะคะ ก็คือสีผมค่อนข้างจะติดดีค่ะ แล้วเขาให้มาในปริมาณที่มันมากนะคะ คือสีผมให้มา สามสิบ กรัม แล้วก็ developer อีก สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ พอรวมกันแล้วก็เป็นประมาณ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งถือว่าปริมาณมากนะคะ ก็จะทำให้สีผมมีโอกาสติดอย่างทั่วถึงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สีผมหลังจากที่ผมแห้งแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวลุงจะพาชมบรรยากาศ การตักบาตรทำบุญปีใหม่ ช่วงเช้านะคะ ของวันที่หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด ค่ะ รับชมกันได้เลยค่ะ Happy New Year สองศูนย์สองสี่ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ